อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 แอนโทนี เอลังกาแสงสว่างหนึ่งเดียวของผีแดงในซีซั่นนี้ การแจ้งเกิดของดาวเตะวัย 19 ปี ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นการตอบแทนการทำงานหนักและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมจากตัวเขา เช้าตรู่เวลาตี 4 เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน แอนโทนี เอลังกามาถึงที่ลานจอดรถสนามซ้อมของแมนยูไนเต็ด ภาพดังกล่าวอาจสร้างความประหลาดใจให้กับรปภ.ที่แคริงตัน หากดาวรุ่งรายนี้ไม่ได้ทำแบบเดียวกัน เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนหน้า คุณจะเห็นว่าเอลังกาพิถีพิถันในการเตรียมตัวในการแข่งขันมากแค่ไหน และด้วยเที่ยวบินช่วงเช้าที่ต้องไปสเปนและอิตาลีเพื่อเล่นรายการฟีฟ่ายูธลีกกับบียาร์เรอัลและอตาลันตาตามลำดับ เขาก็ตือรือร้นที่จะฟิตร่างกายตลอด 1 ชั่วโมงครึ่งในโรงยิมก่อนออกเดินทาง เขาเดินทางออกจากบ้านที่อยู่ร่วมกับครอบครัวในไฮมายังแคริงตันช่วงเช้าตรู่เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองจะอยู่ในสภาพที่ฟิตมากที่สุดเพื่อช่วยทีมเยาวชน มันเป็นทัศนคติที่ทำให้เราได้เห็นเอลังกาเปลี่ยนจากการเล่นในเวทียูธลีกไปสู่การทำประตูในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์เพียงเวลาแค่ 3 เดือน ในขณะที่ปีกรายนี้คือหนึ่งในแสงสว่างไม่กี่อย่างของแมนยูในฤดูกาลที่ยากลำบาก ประตูตีเสมอของเอลังกาในเกมกับแอตเลติโกมาดริดที่ว่านถาเมโทรโพลิตาโนในศึกนัดแรกของรอบ 16 ทีมสุดท้าย ได้ตอบแทนความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างหนักของไอ้หนูรายนี้ ความคิดที่ยอดเยี่ยมของเอลังกาและความเต็มใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นนักเตะอาชีพนั้น มาจากการเฝ้าดูแลของโจเซฟ คุณพ่อของเขาที่เคยเป็นกองหลังให้กับมัลโม่ เส้นทางลูกหนังของเอลังกาเริ่มต้นที่อะคาเดมี่ของอัลสบอร์ก จากนั้นก็เป็นมัลโม่ โดยเขาเล่นที่นั่นจนอายุ 11 ปี จนกระทั่งพ่อและดาเนลล่าแม่ของเขาตัดสินใจโยกย้ายครอบครัวไปยังอังกฤษ หลังจากย้ายมาอยู่ที่เมืองผู้ดีแล้วเอลังกาก็ร่วมทัพแฮสเลอรี่ FC ในเทมไซด์และเขาก็สร้างความประทับใจให้โค้ชได้ภายในระยะเวลาแค่ 10 นาทีของการซ้อมครั้งแรก หลังจากผ่านไป1ซีซั่นเต็มๆ เขาก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีม โดยทำไป 17 ประตูกับอีก 27 แอสซิสต์จากการลงเล่นแค่ 14 นัด ด้วยตัวเลขเหล่านั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่แมนยูจะรีบดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อคว้าเอลังกาเข้ามายังอะคาเดมี่เมื่อเขาอายุได้เพียง 12 ปี และก็สร้างความประทับใจให้กับโค้ชทุกคนที่เคยร่วมงานด้วยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาชอบที่จะดูวิดีโอของผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกอยู่เป็นประจำ และมองหาวิธีที่จะทำให้ได้แบบพวกเขา โดยเฉพาะกับไอดอลอย่างเทอรี่ อองรี นิววูด นิวไรอัน และโคลินลิตเติ้ล ต่างก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาตัวเขา ปีกรายนี้ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีทีมเยาวชน จิมมี่เมอร์ฟี่ในปี 2020 แต่ด้วยอาการเจ็บไหล่ในช่วงต้นปี 2021 ทำให้การพัฒนาการของเขาต้องหยุดชะงักไปสักพัก แต่ถึงกระนั้นเอลังกาก็กลับมาใช้เวลาอยู่ในโรงยิม เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง เขาทำมันแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลปัจจุบัน เขาได้ประเดิมทีมชุดใหญ่ โดยโอเลกุน่าโซชาเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2021 หลังโซชาได้รับคำแนะนำจากคีรันแมคเคนนาอดีตโค้ช และหลังจากลิ้มรสประสบการณ์ในเกมระดับอาชีพแล้ว เอลังกาก็ใช้ช่วงเวลาซัมเมอร์เพื่อพัฒนาและปรับปรุงตัวเอง ดาวเตะวัย 19 ปีทำงานกับโค้ชส่วนตัว โดยเน้นไปที่การเร่งสปีดและการกระโดดให้สูงขึ้น ในขณะที่เจ้าตัวตั้งเป้าจะพัฒนาเรื่องลูกโหม่ง จัสตินคอเรนหัวหน้าฝ่ายพัฒนาและฝึกสอนของผีแดง ก็ได้ใช้เวลาทำงานกับเอลังกาเพื่อเพิ่มจุดแข็งต่างๆในส่วนอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นที่ช่วยเขาพัฒนา ผมคิดว่ายังมีเหล่าทีมงานที่ทำงานกับเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วย เขาเป็นเด็กดี เขามีพรสวรรค์ ความสามารถและคาแรคเตอร์ที่เหมาะสม ผมเห็นความตรงไปตรงมาของเขา คุณก็เห็นแล้วว่าเขากำลังทำอะไรในทีมชุดใหญ่ และเขาก็เคยทำแบบนั้นมาก่อนแล้วในทีมเยาวชน ในการซ้อมผมเห็นถึงศักยภาพนั้น และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เราทุกคนหวังว่าเขาจะยังสร้างความประทับใจได้ต่อไป สิ่งเหล่านั้นดึงดูดสายตาของเหล่าโค้ชชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่นที่อุ่นเครื่องกับควีนส์ปาร์ค เมื่อเอลังกาลุกจากม้านั่งสำรองลงมาทำประตูได้ มีทีมงานคนหนึ่งที่ทำนายหลังเกมที่ลอฟตันโรดว่าเขาจะทะลุขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในซีซั่นนี้ และแน่นอนว่าเขาคิดไม่ผิด อย่างไรก็ตาม คนที่ให้โอกาสอย่างแท้จริงกับเอลังกาก็คือราฟ รังนิก โอกาสของเขายังค่อนข้างจำกัดในยุคของโซชา โดยส่วนใหญ่ก็เล่นในทีมชุด U23 เป็นหลักตลอดช่วงครึ่งซีซั่นแรก นั่นทำให้เอลังกาพยายามมองหาโอกาสย้ายทีมในรูปแบบการยืมตัวช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา และก็ได้รับความสนใจจากบางทีมในพรีเมียร์ลีกและอีกมากมายในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่รังนิกเป็นคนโน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อ เขาลงเล่นในเกมกับคริสตัลพาเลซ และอีกสัปดาห์จากนั้น ผมก็บอกกับเขาว่า นายฟังนะ ฉันต้องการให้นายอยู่ต่อ ฉันต้องการดูว่านายจะทำยังไงบ้างในการซ้อม และในเกม จนกระทั่งตลาดปิด ตอนนี้เขาได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เป็นไปได้ในโลกฟุตบอลด้วยความคิด และแนวทางที่ถูกต้องที่ได้ลงสนาม นี่คือสิ่งที่เขาทำ และสิ่งที่เขาทำเสมอในการซ้อมทุกๆ ครั้ง รังนิกกล่าว ส่วนบรูโน่ แฟร์นันด์ถูกพูดถึงว่าเป็นคนสำคัญที่คอยหนุนหลังเอลังกานับตั้งแต่ที่เขาทะลุขึ้นสู่ชุดใหญ่ ส่วนคริสเตียโน โรนัลโดก็ให้คำแนะนำกับดาวรุ่งรายนี้ถึงเรื่องเทคนิคการยิงและสภาพจิตใจอีกด้วย ด้วยความคิดเหล่านั้นที่เขาทำก่อนหน้าในทุกๆเกม รวมถึงความสามารถของเขา คือสิ่งที่ทำให้เอลังกาไปได้สวยในฤดูกาลนี้ กับการจบฤดูกาลแบบมือเปล่าเป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน การแจ้งเกิดขึ้นมาของเอลังกาจึงแทบจะเป็นเรื่องดีๆเพียงหนึ่งเดียวของสโมสรในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ และแน่นอนว่าเอลังกาเองก็คงจะไม่หยุดเข้ายิมในช่วงเช้าตรู่แน่นอน คอนเฟิร์มแมนยูใส่ชื่อโทมัส ทูเคิลอยู่ในโผกุนซือคนใหม่เรียบร้อย แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหัวใจพองโตกันไปเป็นแถบเมื่อล่าสุดเดอะการ์เดียนรายงานยืนยันว่าผีแดงจัดแจงใส่ชื่อของโทมัส ทูเคิลกุนซือของเชลซีเพิ่มเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะถูกทาบทามมาคุมทีมแทนที่ราฟ รางนิกในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนแล้ว สื่อเจ้าดังกล่าวอ้างว่าเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมามีการคอนเฟิร์มอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าทูเคิลถูกใส่ชื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในลิสต์ของผีแดงซึ่งกำลังมองหานายใหญ่คนใหม่เข้ามากอบกู้สโมสรในซีซั่นหน้า และผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของสิงห์บลูมีคุณสมบัติที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหลังจากแมนยูไนเต็ดกระเด็นตกรอบ 16 ทีมในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกโดยพ่ายให้กับแอตเลติโกมาดริดสโมสรจากลาลีกาทั้งมาริซิโอ โปเชตติโนและเอริก เทนฮากสองตัวเต็งที่แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจต่างก็คุมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงและอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจบเฮในถ้วยดังกล่าวในรอบเดียวกัน จึงทำให้บอร์ดบริหารของโอลด์แทรฟฟอร์ดเพิ่มชื่อทูเคิลเข้าไปอีกรายอย่างเป็นทางการแล้ว และที่สำคัญทูเคิลซึ่งกำลังประสบกับปัญหาเชลซีสโมสรของเขาถูกคว่ำบาตรอย่างหนักแถลงยืนยันกับสื่อเมื่อวันก่อนว่าเขาจะอยู่คุมทีมต่อไปจนจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอน แต่ไม่ได้พูดถึงซีซั่นหน้า จึงทำให้คาดการณ์ว่าอดีตกุนซือแป๊แชร์รายนี้พร้อมตีจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์เพื่อหนีปัญหาคาราคาซัง และความไม่แน่นอนหลากหลายแม้เขาจะมีสัญญากับสโมสรแห่งกรุงลอนดอนจนถึงปี 2024 ก็ตาม พร้อมกันนี้ทูเคิลยังประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในลีกเมืองผู้ดีอีกด้วยหลังเข้ามารับงานต่อจากแฟรงค์ ลัมพาร์ด โดยกุนซือวัย 48 ปีพาเชลซีเข้าชิงชนะเลิศถ้วย FA คัพก่อนคว้าแชมป์ถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์สโมสรโลกและเข้าชิงถ้วยคาราบาวคัพเป็นรายการล่าสุด ทำให้บอร์ดผีแดงตัดสินใจใส่ชื่อของเขาเอาไว้ในลิสต์เป็นที่เรียบร้อย ริโอ เฟอร์ดินานด์และพอล สโคล สองตำนานอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นด้วยในความผิดพลาดของแอนโทนี เอลังกา ดาวรุ่งปีศาจแดงที่ไม่ได้เคลื่อนที่ตามลงมาช่วยเกมรับ จนเป็นเหตุให้ทีมเสียประตู ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดร่วงตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย จากความพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริด 0-1 และสกอร์รวม 1-2 ลูกทีมของราฟ รังนิกเสียประตูเดียวของเกมให้กับเรนาโรดี้วิงแบ็กวัยกระเตาะที่ขยโยกเติมขึ้นไปโหม่งทำประตูชัยในจังหวะต่อเนื่อง หลังจากเอลังกาถูกชนล้มในแดนทีมเยือน ผมต้องย้อนกลับไปในจังหวะของเอลังกา นั่นเป็นจังหวะที่เขาต้องมีวินัย และไล่ตามตัวประกบเมื่อเสียบอลกลางทาง เขาต้องมีสมาธิกับเกมมากกว่านี้ ทีมต้องการคนลงมาช่วยที่แดนหลัง ไล่กวดคู่แข่งที่เติมเกม และโชคร้ายที่จังหวะเสียประตู กลายเป็นผู้เล่นหนึ่งคนที่สามารถเอาชนะ 3 คนในเกมรับได้